สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะคลิปนี้เป็นของชาวอีกแล้วยังไม่ชินอีกนะอะของคนที่เกิดปีเถาะนะคนที่เกิดปีเถาะในเดือนมีนาคมนะคะ2562จะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เกิดปีเถาะขออนุญาตเป็นตัวแทนเลยแล้วกันนะคนเกิดปีเถาะ <laughs> อ่ะมา ขอพรก่อนโอมสิกเนสายนามหาขอความแม่นยำจงบังเกิด เวลาเมย์ดูดวงใครเมย์ก็ยกแบบนี้ทุกครั้งนะคะบอกเลยนะแล้วก็ให้เขาอธิษฐานไปพร้อมกันกับเมย์เนี่ยเวลาใครที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นคือทุกครั้งที่เมย์ทำคลิปเมย์ก็จะยกอธิษฐานทุกคลิปนะคะทุกคลิปทุกราศีทุกปีนักษัตรนะคะเพราะว่าอย่างน้อยคือเราขอพรองค์พ่อพิฆเนศเนาะ เมย์ก็ขอให้ความแม่นยำมันบังเกิดนะคะขอให้ความแม่นยำมันบังเกิดเพราะว่าเราดูดวงนะคะมันเป็นภาพกว้างภาพรวมนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะตรงยากนิดนึงแต่ว่าบางคนก็เข้ามาดูแล้วก็บอกว่าตรงก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะคะอ่ะบางคนก็คอมเมนต์ได้น่ารักมากเหมือนนั่งดู เหมือนตัวเองลงมานั่งดูด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะขอขอบคุณมากจริงๆนะคะอ่ะ การงาน ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนเกิดปีเถาะนะเมย์เกิดปีเถาะ <laughs> อ่ะการงานของคนเกิดปีเถาะนะคะในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอย่างไรนะมาดูกัน ว้าวว้าวว้าวรู้สึกดีจังเลยมีแอบขนลุกอ่ะมาไพ่ใบแรกในเรื่องของการงานมีเรื่องน่ายินดีในเดือนมีนาคมคุณมีเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับงานคุณอาจจะได้งานใหม่หรือมีงานมาเพิ่มนะซึ่งมันเป็นงานดีซึ่งมันทำรายได้ให้คุณนะไพ่ใบนี้นะมีเรื่องน่ายินดีเข้ามานะคะเกี่ยวกับงานนะ ไพ่ใบนี้มันบอกถึงในเรื่องของความลับนะคะแต่มุมนึงที่เมย์มองนะคะอีกมุมนึงที่เมย์มองพระเอกขี่ม้าขาวเนาะอาจจะมีคนคอยมาช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องของงานนะคะอ่ะถ้ามุมในเรื่องของความลับอะเมย์บอกได้เลยว่าบางทีคุณอาจจะรู้เรื่องอะไรมาหรือคุณ ทำอะไรที่เหมือนแบบว่าอะไรเรารู้เรื่องความลับของคนอื่นแต่เราต้องเก็บไว้คนเดียวไม่สามารถที่จะบอกหรือเปิดเผยอะไรใครได้เหมือนกันเลยเอาไว้ง่ายแปลกันง่ายๆตรงเมย์เลยก็ได้อ่ะอย่างเมย์เป็นหมอดูทุกคนมีเรื่องทุกใจนะคะแต่ละคนมีเรื่องมาเมย์เหมือนเมย์แบบว่าเก็บความลับของทุกคนเลยแต่เมย์บอกเลยนะเมย์ลืมหมดแล้วที่คนที่มาดูกับเมย์เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือบอกอะไรให้ใครรับรู้ได้นะคะ อย่างที่บอกมี2มุมนะมุมหนึ่งก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support นะคะในเรื่องของงานนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะนะคะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานนะ บอกเลยว่า วิบากกรรมมันเป็นไพ่เกี่ยวกับวิบากกรรมหรือการกลับตัวกลับใจนะวิบากกรรมนะถ้ามองในมุมวิบากกรรมนะบอกเลยว่ามันจะเบาบางลงถ้ามันเบาอยู่แล้วมันก็จะหมดไปนะคะว่าง่ายๆมันกำลังจะดีขึ้นงานหนักๆหรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันจะ ผ่านพ้นไปอ่ะนะหรือถ้าเราไม่ได้มองในเรื่องของวิบากกรรมหรืออะไรพวกนี้นะคะว่าง่ายๆกับการกลับตัวกลับใจสิ่งเรารู้ทั้งรู้นะเรารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เราทำมามันเป็นยังไงนะคะสิ่งที่เรามามันเป็นยังไงมันดีไม่ดีแบบไหนเรารู้สึกผิดนะเราก็ปรับปรุงตัวเราก็กลับตัวกลับใจนั่นคือสิ่งที่ความหมายของไพ่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสรุปในเรื่องของการงานนะคะสรุปในเรื่องของการงานของคนที่เกิดปีเถาะนะคะเมย์บอกเลยว่าคุณมีเรื่องดีมีข่าวดีเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ดีๆเข้ามามีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะมีคนคอยช่วยเหลือหรืออาจจะทำงานนั้นแล้วจะต้องแบบเก็บความลับไว้นะคะอยู่กับตัวไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะคะไพ่ใบนี้บอกถึงในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆมันจะหมดไปมันจะเบาบางลงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคนเกิดปีเถาะเมย์ด้วย <laughs> อ่ะมาต่อไปในเรื่องของความรักนะคะความรัก ความรัก ของคนที่เกิดปีเถาะ ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอย่างไรนะความรักของคนที่เกิดปีเถาะในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร โอ้ ยใบแรกค่อนข้างวิตกกังวล ไพ่ใบนี้บอกถึงในเรื่องความวิตกกังวลคุณอาจจะคิด อาจจะวิตกกังวลอาจจะแบบเหมือนแบบ มีความระแวงเอาไว้ง่ายคุณตัวคุณเองนั่นแหละไม่ต้องไปโทษใครนะความรักอะนะคุณอาจจะเครียดอาจจะวิตกกังวลในเรื่องของความรักอาจจะเกิดความไม่ไว้ใจหรืออะไรต่างๆนะคะถึงขั้นมองอะไร แบบไปในทิศทางที่ไม่ดีไปมองโลกในแง่ร้ายกันเลยทีเดียวนะคะเครียดวิตกกังวลมากนะคะในเรื่องของความรักนะคะอ่ะแต่ว่ามันก็มีวันสดใสเมย์บอกเลยมันมีวันสดใสนะคะ นะมันจะดีขึ้นนะคะ มันอันนี้คือมันการตั้งเป้าหมายสำเร็จไหมสำเร็จแต่อาจจะแบบไม่ 100% นะคะว่าแต่บอกถึงในเรื่องของความรัก เมย์มองว่ามันกำลังจะดีขึ้นนะคะมันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีคือมันกำลังจะสดใสนะคะจากที่คุณเครียดจากที่คุณวิตกกังวลนะคะบทสรุปในเรื่องของความรักถามเรื่องความรักแล้วไพ่คู่ออกเป็นไพ่สองเหรียญนะคะบอกมันหมายถึงในเรื่องของการ คู่ที่สนับสนุนกันคู่ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ นะเขาคอยช่วยเหลือเรานะคะถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะเป็นคู่ที่น่ารักสำหรับคนโสดนะคะอาจจะเครียดเหมือนจะไม่ได้เจอคู่นะแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวได้เจอคู่ที่ดีนะคะนะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในเดือนมีนาคมนะคะอ่ะมา ต่อไป การเงินนะคะการเงินในเรื่องในเดือนมีนาคมโอ้โหจะลิ้นรัวอะไรขนาดนี้อ่ะ การเงินของคนเกิดปีเถาะนะคะในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร นี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอทำแบบนี้แล้วกัน นะมา มา การเงินนะคะการเงินของคนเกิดปีเถาะในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะมา ดูซิจะรุ่งจะปังจะมีโชคไหมอันนั้นนะมาปีเกิดตัวเองเนาะลุ้นเอง <laughs> อายอายอาย <laughs> รู้สึกเพลียจิต <laughs> อ้าว บางสถานการณ์ในเรื่องของการเงินคุณบอกเลยคุณมีช็อตแน่นอนแต่เขาบอกให้คุณอยู่นิ่งๆนะคุณมีการช็อตแน่นอนแต่ถ้าอยู่นิ่งๆคุณไม่กระดิกตัวคุณก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณกระดิกเมื่อไหร่คุณช็อตทันทีนะคะ นะไพ่สีดาออกมา <laughs> อย่าจับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองนะจะใช้อะไรคิดให้ดีๆนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ช็อตก็ได้แต่ถ้าคุณกระดิกปั๊บจ่ายปุ๊บช็อตทันทีนะบอกเลยนะอาจจะมีเรื่องนะคะผิดใจกันนะคะในเรื่องของเงินกับคนรอบข้างเรานะคะมีเรื่องผิดใจกันเรื่องในเรื่องของเงินนะคะกับคนรอบข้างทะเลาะกับคนเรื่องเงินนะว่าง่ายๆอ่ะ ใบนี้มันบอกถึงในเรื่องของมีผู้ช่วยแต่ผู้ช่วยใช้เงินนะ เป็นผู้ช่วยที่มาช่วยใช้เงินนะคะไม่ได้มีคนมาช่วย support นะมีผู้ช่วยใช้เงินนะจ๊ะ อาจจะลูกสามีภรรยาก็แล้วแต่นะคะเขาช่วยใช้ <laughs> นะช่วยใช้เพราะว่าง่ายๆช็อตค่ะช็อต มาเจอบทสรุปนี้คือช็อตนะคะยังไงไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรยังไงก็ขอให้มีสตินะคะนี่บอกตัวเองด้วยนะคะจะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้มีสตินะอาจจะมีมากมีน้อยหรือจะได้เงินจากไหนก็ตามแต่นะคะอย่าลืมทำบุญนะคะเพื่อเสริมบุญให้กับตัวเองนะคะ ที่สำคัญนะคะทำบุญนอกบ้านแล้วอย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านด้วยนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะท่านเลี้ยงดูเรามาเราก็ต้องตอบแทนท่านตอบแทนพระคุณท่านนะคะแค่พาท่านไปกินข้าวแค่พาท่านไปเที่ยวนะคะหรือนะคะให้เงินท่านไว้ใช้ไว้ติดตัวนะคะแค่นี้ท่านก็สุขใจได้รับคำอวยพรดีๆจากท่านเราก็จะได้เจริญเจริญนะคะก็หมดแล้วนะคะก็ขอฝากนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเมย์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งอิงๆให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะดูดวงกับเมย์นะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะคุณคลิกลงไปดูนะคะก็จะมีลิงก์ไลน์ของเมย์อยู่นะคะคุณ add ไลน์มาทักมาไลน์ส่วนตัวนะคะก็เป็นการดูแบบวิดีโอคอลนะคะย้ำนะคะดูแบบวิดีโอคอลค่าครูก็ไม่ได้แพง99บาทเท่านั้นเองนะคะปีนี้ทั้งปีนะคะยืนราคานะคะไม่ปรับขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ1คือการช่วย ในเรื่องของการช่วยนะคะเป็นการกุศลไปในตัวนะคะไม่ได้คิดกับใครแพงมากนะคะเพราะส่วนหนึ่ง99นี้เมย์ก็มีไปทำบุญเหมือนกันนะคะไม่ได้หวังรวยจากค่าครูนะคะ นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีใครจะทำอะไร จะคิดอะไรยังไงขอให้ตั้งสติให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่ กดไลค์กดติดตามเมย์และหรือคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะก็ขอขอบพระคุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์มากเลยนะคะแต่สำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่โดนใจขอให้เปิดผ่านนะคะไม่ต้องเปิดฟังนะคะปล่อยผ่านไปเลยปิดค่ะเปลี่ยนช่องไปดูคนอื่นแทนนะคะอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าไปดูรายการอื่นไปเลยก็ได้นะคะไม่ต้องสนใจเมย์นะคะและ ถ้าเข้ามาดูแล้วไม่ต้องคอมเมนต์แย่ๆนะคะเมย์ขอนะคะ จะกดไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะคะแต่อย่าคอมเมนต์อะไรที่มันรู้สึกแย่เลยนะคะเพราะว่าตัวเมย์อาจจะแย่แค่ประเดี๋ยวประดาวแต่ใครที่มาอ่านคอมเมนต์คุณเขาจะบ่งบอกเขาจะเห็นเลยนะคะว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะคิดยังไงนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้การดูย้ำอีกรอบหนึ่งการดูขอให้ดูเป็นภาพกว้างเพราะว่าอันนี้ดูตามราศีไม่ได้ดูเฉพาะบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นบางคนตรงบางคนอาจจะไม่ตรงนะคะอย่าว่ากันนะคะอ่ะ ขอบคุณมากค่ะพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ